ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูอุทัยธรรมวินิต หรือหลวงพ่อสิน จันทสโร อดีตเจ้าวาดวัดหนองเต่า อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งลุ่มแม่น้ำสแกกรัง ทั้งยังเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดี อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีด้วย หลวงพ่อสิน จันทสโร ท่านถือกำเนิดเมื่อวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำ เดือนสี่ ปีวอก ที่บ้านหนองเต่า อำเภอน้ำซึม ปัจจุบันเป็นอำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี มีนามเดิมว่า สิน เคยเล่า เป็นชาวอุทัยธานีโดยกำเนิด ครอบครัวประกอบอาชีพกสิกรรม เมื่อเยาว์วัยอายุสมควรที่จะศึกษาเล่าเรียน ได้บิดามารดาได้นำไปฝากไว้ที่วัดหนองเต่า ครั้นได้ศึกษาอักขระหนังสือไทยพออ่านออกเขียนได้แล้ว ศึกษาอักขระขอมต่อจนอ่านออกเขียนได้พอสมควรแล้ว ท่านได้หยุดเรียนไปช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพจนมีครอบครัว เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี ท่านได้ละเพศฆราวาสเข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมาที่วัดหนองเต่า เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด มีพระครูสุวรรณมุนี วัดทุ่งนาไทย เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีรูปแรกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ขำวัดหนองเต่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระใบดีกาแจงวัดทุ่งนาไทยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าจันทสโร หลังอุปสมบทแล้วจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองเต่า ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่สองพรรษา จากนั้นลาพระอาจารย์ไปศึกษา เล่าเรียนมูลบทกระจาย และธรรมปทัตถกถา ในสำนักวัดโลง แขวงอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านได้เล่าเรียนกับพระสุนทรมุนีใจ และอาจารย์อิน ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่สี่พรรษา จากนั้นกลับมาอยู่ที่วัดทุ่งแก้ว เป็นอาจารย์สอนมูลบทกระจายให้แก่พระภิกษุสามเณรและศิษย์วัด ต่อมาพระเมธาธรรมรสท้วมเจ้าคณะมณฑลนครสวรรค์ แต่งตั้งหลวงพ่อสินเป็นพระฐานานุกรมในพระครูอุทานธรรมนิเทศ หรือพระสุนทรมุนีใจเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เป็นพระสมุ ต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระประหลัดในเวลาต่อมา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมาจำพรรษาที่วัดหนองเต่า อำเภอน้ำซึม จังหวัดอุทัยธานี และวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระธรรมไทยโลกาจารย์ เจ้าคณะมณฑลนครสวรรค์ ได้แต่งตั้งท่านเป็นพระครูเจ้าคณะแขวงทับทัน และเป็นพระอุปัชฌาย์ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในรัชกาลที่ หก ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ในราชทินนาม พระครูอุทัยธรรมวินิต เจ้าคณะแขวงทับทัน พระครูอุทัยธรรมวินิต ท่านเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนา เอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียนทั้งการปฏิบัติและการบริหาร เคยเป็นอาจารย์สอนพระธรรมวินัย และมูลบทกระจายให้แก่พระภิกษุสงฆ์ สามเณร และศิษย์วัดทุ่งแก้ว ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้มีอัธยาศัยเยือกเย็น กว้างขวาง โอบอ้อมอารี จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชน วัตถุมงคลเด่นเป็นที่เล่าลือของท่านได้แก่ เหรียญเสมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และผ้าปิดตาเนื้อประหลอด ปัจจุบันราคาเช่าหาอยู่ระดับสูง พระเครื่องของท่านนั้นมีความต้องการของนักสะสมอย่างมาก หากเอ่ยชื่อพระปิดตาคนอุทัยต่างหวงแหน เนื่องจากในปัจจุบันของปลอมทำออกมาเยอะ จึงทำให้หาชมได้ยากอีกด้วย หลวงพ่อสินได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราด้วยอาการสงบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ห้าสิบเอ็ด พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่